สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ ใต้เย่หยานและใต้หยุนเอ๋อเกิดจากแม่คนเดียวกัน ในบรรดาพี่น้องหลายคน เขาเป็นคนที่รักน้องสาวของเขามากที่สุด เขารักเธอมากกว่าที่ใต้เทียนหลิงเคยทำ นั่นคือเหตุผลที่เขาเป็นคนแรกที่ใต้หยุนเอ๋อได้มาพบหากเธอมีปัญหาใดๆ แม้ว่าใต้หยุนเอ๋อจะแปลกแต่บุคลิกของเธอก็มีพลังและร่าเริงมาก เธอไม่ค่อยร้องไห้มากที่สุดที่เธอจะทำ คือแสร้งทำเป็นว่าเธอทำผิดหรือน่าสงสารที่จะแสวงหาความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อเขาเห็นน้ำตาของน้องสาวคนเล็กของเขาใต้เย่หยาน ก็หงุดหงิดทันที ใต้ยุนเอ๋อไม่ได้พูดอะไร เธอนอนอยู่ในอ้อมกอดของพี่ชายของเธอและร้องไห้ออกมาอย่างสุดหัวใจ ขณะที่เธอกระทืบเท้าของเธอ อย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้เลยยุนเอ๋อที่ดี บอกพี่ชายว่าเกิดอะไรขึ้น เจ้าทำผิดอะไรและพ่อได้ลงโทษเจ้างั้นเหรอ ใต้เย่หยานถามด้วยความสงสัยนั่นเป็นเพราะเขารู้ดีว่าพ่อของเขารักน้องสาวของเขามากแค่ไหน ไม่มีทางที่พ่อของเขาจะลงโทษเธออย่างแท้จริงไม่อย่างนั้น เจ้าหญิงน้อยคนนี้คงไม่โตมากับบุคลิกแบบนี้ ไม่ใช่ท่านพ่อ ท่านพ่อจะไม่มีวันลงโทษข้า เป็นคนเลวจากต่างแดนพี่ชายซี เจ้ารู้เกี่ยวกับคณะทูตที่มาจากทวีปโต้หลัวหรือไม่ มีคณะทูตบางคนที่มาจากโรงเรียนซือแดเคอร์ และพวกเขาก็ใจร้ายมาก โดยเฉพาะเด็กหนุ่มชื่อถังโอเหรน เขารังแกข้า ใต้ยุนเอ๋อพูดขึ้น โรงเรียนซือไหลเคอร์งั้นเหรอ ใต้เย่หยานกระพริบตา ใช่ มันคือโรงเรียนซือไหลเคอร์ คณะทูตของพวกเขาเพิ่งมาถึงเมื่อวันก่อน ในคืนที่งานเลี้ยง ข้าได้ขอให้เขาออกไปเต้นรำเพื่อให้เป็นมิตร แต่เขาตั้งใจเหยียบเท้าข้า มันเจ็บปวดมาก เขาเป็นคนที่เจ้าอ้างว่า เจ้าจะทำให้เขาเป็นราชบุตรเขยของจักรพรรดิ เพื่อที่เขาจะกลายเป็นเป้าหมายสำหรับการดูถูกเหยียดหยาม ในที่สาธารณะงั้นเหรอ ใต้เย่หยานถูกโจมตีด้วยความตระหนักในทันทีวันนั้น เขาได้ออกจากเมืองไปแล้วแต่เขาไปถึงเขาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าเขาจะไม่อยู่ที่นั่นด้วยตัวเอง แต่เขาก็เคยได้ยินเรื่องนี้มานานแล้ว ใช่ นั่นคือเขา ข้าไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เขาเป็นราชบุตรเขยของจักรพรรดิ ข้าก็แค่พูดออกไป แต่ใครจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เจ้าเล่ห์นัก เขายังเข้าร่วมการแข่งขันวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงของทวีป เขาชนะแค่นัดเดียวหรือสองนัด และเขาก็เย่อหยิ่งอยู่แล้ว วันนี้ข้าได้พบกับเขาที่สนามแข่งขัน เขามาบอกว่าข้าไม่ดีพอสำหรับเขาหรืออะไรสักอย่าง เขาบอกว่าวิญญาจารย์ทวีปชิงหลัวของเราไม่มีใครดีเลย และถึงแม้เขาจะอายุแค่สิบห้าปีเท่านั้น เขาก็บอกว่าเขาสามารถเอาชนะพวกเราทุกคนได้ เขาน่ารังเกียจจริงๆ ข้าโกรธจนตัวสั่นพี่ชายสี ท่านต้องช่วยข้าระบายความโกรธของข้า ใต้ยุนเอ๋อให้รายละเอียดและประสบการณ์ของเธออย่างมีสีสัน คิ้วของใต้เยี่ยหยานขมวดเข้าหากันในขณะที่เขาได้ยินเรื่องทั้งหมดนี้ด้วยความเข้าใจในน้องสาวตัวน้อยของเขา คงจะเป็นจริงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงกระนั้นทางโอเรนนี้ก็ต้องมองข้ามเธอไปอย่างแน่นอนไม่อย่างนั้น เธอคงไม่โกรธขนาดนี้ พี่ชายสีข้าสาบานว่าสิ่งที่ข้าพูดเป็นความจริง เขาให้ความเย็นชากับข้าจริงๆ เพราะเขาคิดว่าข้าไม่ดีพอสำหรับเขา แม้ว่าข้าจะแกล้งเขาในวันนั้น ใต้ยุนเอ๋อเริ่มร้องไห้อีกครั้ง ใต้เย่หยานเชื่อเธอในครั้งนี้ เขารู้จักน้องสาวคนเล็กคนนี้ของเขาดีเกินไป ถ้าเธอเต็มใจที่จะสาบานคำพูดของเธอจะต้องเป็นความจริง เขาเป็นคนต่างทวีป ทำไมน้องสาวของข้ายังดีไม่พอสำหรับเขา เจตนาฆ่าแว่ผ่านดวงตาของใต้เย่หยาน หยวนเอ๋ออย่าร้องไห้ พี่จะล้างแค้นให้ สองนัดแรกของทีมตัวแทนของโรงเรียนสัตว์ประหลาดยังว่างเปล่า ไม่ได้อยู่ในการแข่งขันจากนั้น เราจะเอาชนะพวกเขาอย่างยุติธรรมและตรงไปตรงมา เราจะทำให้พวกเขาเสียหน้า เพื่อช่วยเจ้าแก้แค้น ถังเหรินไม่รู้ว่าเขากำลังจะเผชิญอะไรหลังจากที่เขามองข้ามเจ้าหญิงคนนี้ไปแล้ว เมื่อเขากลับมาที่โรงแรมพร้อมกับเพื่อนๆ เขาก็เตรียมตัวสำหรับการทำสมาธิ การแข่งขันระหว่างวิญญาจารย์เยาวชนระดับสูงทำให้เมืองชิงหลัวเต็มไปด้วยผู้คน มีคนมากเกินไป เขาไม่ต้องการที่จะออกไปในเวลาเช่นนี้ ทันใดนั้นสายตาของเขาก็วูบวาบ และเขาก็หยิบตาสัญลักษณ์ออกมาจากหน้าอกโดยสัญชาตญาณ ตานั้นเปล่งแสงสีขาวอย่างอ่อนโยนบนพื้นผิว จากนั้นภาพก็ปรากฏขึ้น ภาพดูเหมือนลูกศร สิ่งนี้คือสัญญาณขอความช่วยเหลือของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้สำนักถัง ตราที่อยู่ในมือของถังเหรินเป็นตราสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถัง นักสู้ของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ทุกคนมีหนึ่งอัน เขาเป็นนักสู้ขาวดังนั้น ตราของเขาจึงเป็นสีขาวด้วย มีปุ่มอยู่ด้านหลังตรา เมื่อตกอยู่ในอันตรายใครๆก็กดมันได้ และสมาชิกทุกคนของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถังภายในรัศมี ห้าสิบ กิโลเมตร จะมาช่วยทันที ลูกศรที่อยู่ด้านหน้าเพื่อชี้ทิศทาง ถังเหรินไม่กล้าที่จะออกเดินทางโดยสุ่มสี่สุ่มห้า เขารีบเปลี่ยนเป็นชุดสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถัง หน้ากากสีขาววางอยู่บนใบหน้าของเขา และหมวกคลุมศีรษะของเขา เขาออกจากโรงแรมอย่างรวดเร็วและเดินไปตามลูกศร นับตั้งแต่เขาได้รับตาสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถัง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับสัญญาณความทุกข์ เขายังพบบางสิ่งที่แปลกมากเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ หนึ่งในสำนักงานใหญ่ของสำนักถัง อยู่ในจักรวรรดิชิงหลัว สมาชิกของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ จะตกอยู่ในอันตรายใกล้กับสำนักงานใหญ่ได้อย่างไร เขาเดินไปตามทิศทางของลูกศร เคลื่อนที่ทั้งหมดด้วยการเดินเท้า เขามุ่งไปข้างหน้าผ่านเส้นทางอันเปลี่ยวให้มากที่สุด เขาพุ่งอย่างรวดเร็ว และวิ่งตรงไปยังทิศทางของลูกศร ลูกศรกระพริบด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้น นี่หมายความว่าเขาใกล้จะถึงจุดหมายแล้ว สิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของศิษย์สำนักเดียวกัน ถังเหรินใช้การเคลื่อนที่ดุจเงาพรายของเขา เขาไม่สนใจการสอดรู้สอดเห็นอีกต่อไป เขาเดินต่อไปอย่างรวดเร็ว โดยที่คนธรรมดามองไม่เห็น ในที่สุดลูกศรก็กระพริบเร็วมาก ถังเหรินก็หยุดเดินเช่นกัน แต่เมื่อเขาเห็นตึกสูงนี้ตรงหน้าเขา เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตกใจ ตัวอาคารดูเหมือนปราสาท มันเรียบง่ายแต่กว้างขวาง สองคำใหญ่แขวนอยู่เหนือประตูสำนักถัง สัญญาณขอความช่วยเหลือมาจากสำนักถังงั้นเหรอ นอกจากนี้เขายังเห็นได้อย่างรวดเร็วว่ามีนักสู้สาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถังที่สวมชุดเดียวกับเขา ที่มีหน้ากากซึ่งมาถึงที่ที่เขาอยู่อย่างรวดเร็ว ไม่มีใครหยุดอยู่ข้างหน้าพวกเขาทั้งหมด เพียงแค่เข้าไปในสำนักงานใหญ่ของสำนักถัง แม้ว่าจะมีความวิตกบางอย่างอยู่ในหัวใจของถังหลิน เขาก็รีบตามนักสู้ที่รวมตัวกันไปที่สำนักงานใหญ่ของสำนักถังในเมืองชิงหลัว เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมาที่สำนักงานใหญ่ของสำนักถังในลักษณะดังกล่าวถังเหรินมีความรู้สึกแปลกๆในใจ แต่เขาก็เต็มไปด้วยความอยากรู้ ทำไมถึงมีสัญญาณขอความช่วยเหลือจากที่นี่ เขาเข้าไปตามนักสู้ต่อหน้าเขา เขาไม่มีเวลามองไปรอบๆภายในอาคารสำนักถัง เขาเพียงรู้สึกว่าขนาดของอาคารนี้เทียบเท่ากับพระราชวังจักรพรรดิ มันใหญ่กว่าอาคารสำนักถังในเมืองซือไดเคอร์ เขารีบตามนักสู้ที่อยู่ข้างหน้าเขาเข้าไปในห้องโถงด้านข้างอย่างรวดเร็ว มีนักสู้ ยี่สิบถึงสามสิบ คนในห้องโถงแล้ว นักสู้ทุกคนสวมหน้ากาก เช่นเดียวกับกฎของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ ในบรรดานักสู้พวกเขาไม่ได้ตระหนักถึงตัวตนของเพื่อนฝูง เพราะความเป็นส่วนตัวของนักสู้จะต้องได้รับการปกป้องให้มากที่สุด นักสู้ที่ยืนอยู่แถวหน้า มีมืออยู่ข้างหลัง เขาสวมหน้ากากสีดำ และเครื่องแต่งกายอื่นๆของเขาเหมือนกับคนอื่นๆ เอาละคงจะมาคบกันแล้ว นักสู้ดำเหยียดแขนของเขาออกมา และเผยให้เห็นตราสัญลักษณ์สีดำบนฝ่ามือของเขา เขากดไปที่ตราของเขาและหยุดส่งสัญญาณ สัญญาณขอความช่วยเหลือนี้ถูกส่งมาจากเขา ถังเหรินเข้าใจทันที นั่นไม่ใช่สัญญาณขอความช่วยเหลือ แต่เป็นการเรียกรวมพล จึงสามารถนำไปใช้ในลักษณะดังกล่าวได้ เขารีบวิ่งไปแต่เขาก็ยังไม่สามารถทำอะไรกับสถานการณ์ได้ เขาอยู่ในทวีปชิงหลัว แต่เขากำลังจะมีส่วนร่วมในสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถังเป็นครั้งแรก เขารู้สึกแปลกๆเล็กน้อย แต่ก็ยังตั้งหน้าตั้งตารอ จุดประสงค์ของการรวมพลเหล่านี้คืออะไร อันที่จริงถังเหรินไม่เคยถูกเรียกให้มารวมกัน ตอนที่เขาอยู่ในเมืองซือไรเคอร์ เนื่องจากเขายังเป็นนักเรียนของโรงเรียนซือไรเคอร์ ระบบวิญญาณของสำนักถังในเมืองซือไรเคอร์ จึงให้การดูแลเป็นพิเศษแก่เขาและปิดกั้นสัญญาณตาของเขา ในขณะเดียวกันศักยภาพของเขาก็มีมากมายมหาศาล ก่อนที่เขาจะจบการศึกษาจากลานด้านนอกของสถาบันการศึกษา และก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับคำเดียว สำนักถังจะไม่ให้เขาเข้าร่วมในภารกิจอันตรายใดๆ แต่ทว่าระบบวิญญาณของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถังในเมืองชิงหลัวนั้นเป็นอิสระเมื่อมีการชุมนุมถังเหรนได้รับสัญญาณทันที นั่นเป็นเหตุผลที่เขาเห็นฉากนั้นต่อหน้าเขา เขาตัดสินใจที่จะเอาของมา เขาจะเข้าร่วมในกิจกรรมท้ายที่สุดทุกคน ก็สวมชุดเดียวกันไม่มีใครรู้จักใครอื่น นักสู้สีดำกล่าวด้วยเสียงทุ้มลึกว่า เราได้รับข้อมูลที่เชื่อถือได้ว่ากบฏโครงกระดูกสีเขียวจะเปิดตัวการโจมตีด้วยความหวาดกลัวอีกครั้งในคืนนี้ในเมืองชิงหลัว เมื่อมีฝูงชนจำนวนมาก เราได้รับข้อมูลสถานที่เป้าหมาย แล้วในตอนนี้ แต่เรายังไม่รู้ว่าฐานทัพของพวกเขาตั้งอยู่ที่ไหน เราสามารถไปที่สถานที่เป้าหมายของพวกเขาล่วงหน้า และเตรียมการที่นั่นเท่านั้น ข้าจะเป็นผู้นำทีมเอง เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ กบฏโครงกระดูกสีเขียวโหดร้ายและโหดเหี้ยมมาก เพื่อป้องกันไม่ให้พลเรือนได้รับบาดเจ็บมากขึ้น เราได้รับอนุญาตพิเศษให้ยิงเป้าหมายของเราในสายตา ก่อนที่ข้าจะถ่ายทอดภารกิจ เราต้องยืนยันตัวตนของเราก่อน ยืนยันตัวตนงั้นเหรอ พวกเขาจะยืนยันตัวตนได้อย่างไร ถังอูหลินตกตะลึงเล็กน้อย แต่เขาก็เห็นว่านักสู้คนอื่นๆ เหยียดมือขวาออก ตานักสู้ของพวกเขาอยู่บนฝ่ามือ เขาเหยียดมือขวาออกอย่างรวดเร็ว และเผยให้เห็นตรานักสู้สีขาวของเขา ตรานักสู้สีดำนั้นใหญ่กว่าของเขามาก และดูเหมือนว่าจะมีหน้าที่ต่างกันเช่นกัน ลำแสงเงาพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า และแผ่ขยายไปสู่ความมืดมิดอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าพวกเขาถูกดึงดูดด้วยพลังบางอย่าง ลำแสงเล็กๆลอยขึ้นมาจากตราของนักสู้ บนฝ่ามือของพวกเขาได้ประสานเข้ากับความมืด ทันใดนั้นไฟก็สว่างขึ้น ราวกับดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน ถังเหรียญสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในขณะนี้ นอกจากนักสู้สีดำแล้ว ตราสัญลักษณ์ของคนอื่นๆยังสว่างไสวด้วยสีต่างๆ มีกลุ่มไฟสี่กลุ่มที่เป็นสีม่วงและสว่างกว่าแสงอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด มีไฟสีเหลือง สิบสอง ดวง และดวงอื่นๆเป็นสีขาวทั้งหมด นอกจากนักสู้สีดำแล้ว ยังมีนักสู้ทั้งหมด สามสิบ คน ย่อมหมายความว่ามีนักสู้สีม่วง สี่ คน นักสู้สีเหลือง สิบสอง คน และนักสู้สีขาว สิบสี่ คน ตามกฎของสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ นักสู้สีดำอย่างน้อยต้องเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสามคำ นักสู้สีม่วงอย่างน้อยต้องเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสองคำ และนักสู้สีขาวต้องมีฐานการฝึกฝนอย่างน้อยสี่วง และครอบครองเกราะต่อสู้อย่างน้อยหนึ่งชิ้น ในเวลาเดียวกันอย่างน้อย นักสู้ที่คาดหวังจะต้องมีศักยภาพที่จะกลายเป็นวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสองคำก่อนจึงจะสามารถเข้าร่วมสาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ได้ นี่ยังหมายความว่าในบรรดาศิษย์สำนักถังที่รวมตัวกันในห้องโถงนี้ มีวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับสามคำมากถึงหนึ่งคน วิญญาจารย์ก่อต่อสู้สองคำสี่คน และวิญญาจารย์ก่อต่อสู้ระดับหนึ่งคำสิบสองคน ตั้งแต่ตอนที่ตาสัญลักษณ์สว่างไสวจนถึงตอนนี้ วิญญาจารย์หลายคนมารวมตัวกันในช่วงเวลาสั้นๆเช่นนี้ความแข็งแกร่งที่มองไม่เห็นของสำนักถังในจักรวรรดิชิงหลัว ทำให้ถังเหรียญรู้สึกตกใจโดยไม่รู้ตัวในใจ เราจะออกเดินทางตอนนี้ ข้าจะจัดแผนปฏิบัติการของเราไปพร้อมกัน นักสู้สีดำโบกมือผลักประตูด้านข้างให้เปิดออกก่อน คนอื่นๆไม่ได้ส่งเสียงใดๆขณะที่ออกจากห้องโถง และเดินตามหลังเขา พวกเขาขึ้นลิฟต์และลงไปที่ที่ไม่รู้จักถังเหรียญเดินตามคนอื่นๆและแยกออกเป็นรถวิญญาณสามคัน รถวิญญาณเหล่านี้ได้รับการปรับแต่งด้วยกระจกบังลมแบบพิเศษสิ่งที่เกิดขึ้นภายในไม่สามารถมองเห็นได้จากภายนอกแต่สิ่งที่อยู่ภายในสามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกได้ ในรถถังเหรียญและคนอื่นๆอยู่ในรถมีนักสู้สีม่วงที่เหลือเป็นนักสู้สีขาวเหมือนเขาหลังจากที่พวกเขาขึ้นรถนักสู้สีม่วงก็มอบกระเป๋าใบเล็กๆให้ทุกคนเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า วางเครื่องมือสื่อสารไว้ในหูของเจ้าและรักษาการเชื่อมต่อตลอดเวลาหมายเลขชั่วคราวของเจ้าอยู่ในกระเป๋าภารกิจของเจ้าคือปกป้องรอบๆและป้องกันไม่ให้สมาชิกกบฏธงสีเขียวหลบหนีในเวลาเดียวกันเจ้าต้องยืนรอและรอคำสั่งพิกัดสำหรับตำแหน่งของเจ้าสามารถพบได้บนแผนที่อิเล็กทรอนิกส์หากเจ้าต้องการสำรองข้อมูลให้รายงานหมายเลขของเจ้าและสถานการณ์ที่เจ้ากำลังเผชิญทันที การซุ่มโจมตีที่เริ่มโดยกบฏโครงกระดูกสีเขียวในครั้งนี้แทบจะแน่นอนว่าใช้ระเบิดวิญญาณแบบตายตัว ดังนั้นจะมีระดับอันตรายที่นี่ทุกคนต้องระวังหากเจ้าพบระเบิดให้รายงานก่อนเรามีสมาชิกไม่กี่คนที่เชี่ยวชาญในการปลดอาวุธถ้าเจ้าไม่มั่นใจอย่าพยายามปลดอาวุธระเบิดด้วยตัวเองเข้าใจไหม ตกลง นักสู้สีขาวสองสามคนตอบพร้อมกัน เนื่องจากนี่เป็นครั้งแรกที่ถังโอหลินมีส่วนร่วมในภารกิจดังกล่าว คำตอบของเขาจึงล่าช้ากว่าคนอื่นๆเล็กน้อย สายตาของนักสู้สีม่วงจ้องมาที่เขาทันทีพูดขึ้นว่า ขาวสามเจ้ามีคำถามไหม หมายเลขชั่วคราวที่ถังโอหลินได้รับคือ ขาวสาม ไม่มีอะไร ถังโอหลินตอบทันที เห็นได้ชัดว่าเสียงของเขาอ่อนกว่าคนอื่นๆ แต่นักสู้สีม่วงดูเหมือนจะไม่สนใจ นี่เป็นเพราะว่านักสู้สีขาวเป็นคนที่มีศักยภาพมหาศาลในการพัฒนาความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริง ซึ่งเลือกโดยสำนักถังเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะอายุน้อยกว่าเล็กน้อย นี่เป็นครั้งแรกที่เจ้าเข้าร่วมภารกิจเช่นนี้หรือไม่ นักสู้สีม่วงถาม หมายเลขของเขาคือ สีม่วงหนึ่ง ใช่ แม้ว่าถังโอเหลียนจะรู้สึกอึดอัดและอับอาย แต่เขาก็ต้องยอมรับทำตัวให้ผ่อนคลาย ภารกิจในนั้นดำเนินการโดยนักสู้สีเหลืองขึ้นไป เจ้าส่วนใหญ่รับผิดชอบเขตรอบๆด้านนอก แต่ทำหน้าที่ของตัวเองระมัดระวังให้ตลอดเวลาแล้วเจ้าก็จะสบายดี หากเจ้าพบสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ให้ขอข้อมูลสำรองทันที สหายที่อยู่ใกล้ๆของเจ้าจะไปช่วยเจ้า ตกลง ถังโอเหลียนตอบอย่างเร่งรีบ เขาไม่ได้ประมาทขนาดนั้นอาที่จริง เขาค่อนข้างตื่นเต้น เขามีความเกลียดชังอย่างไม่ลดละต่อกบฏโครงสีเขียว พวกเขาเพิ่งมาถึงทวีปชิงหลัวเมื่อพวกเขาถูกซุ่มโจมตีโดยพวกเขา ภารกิจครั้งนี้มุ่งตรงต่อพวกเขาโดยธรรมชาติแล้วถังโอเหลนก็กระตือรือร้นที่จะทำมัน รถวิญญาณเดินทางได้อย่างราบรื่น นักสู้สีม่วงหนึ่งออกคำสั่งอีกชุดหนึ่ง ถังโอเหลนดูแผนที่อิเล็กทรอนิกส์บนข้อมือ ซึ่งมีรูปร่างเหมือนนาฬิกาจากนั้น เขาก็ทำความคุ้นเคยกับอุปกรณ์เครื่องมือวิญญาณธรรมดาธรรมดาที่แจกจ่ายให้พวกเขา เขาสวมเครื่องมือสื่อสารและปรับระดับเสียง รอที่นี่ รถสามคันจอดอยู่ในเลนเล็กและมืด ประตูรถเลื่อนเปิดออกอย่างเงียบๆและนักสู้ลงจากรถ ด้วยการเตรียมการก่อนขึ้นรถ ทุกคนก็เริ่มปฏิบัติภารกิจทันที รวมทั้งนักสู้สีดำ สมาชิกทั้ง สามสิบ คน ละลายหายไปอย่างรวดเร็วในสภาพแวดล้อมโดยรอบ มันเป็นเพียงช่วงบ่ายเท่านั้นในขณะที่กบฏโครงกระดูกสีเขียวจะทำภารกิจในตอนกลางคืน ถังเหรินเดินตามแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ของเขาไปยังจุดที่กำหนด เขาสังเกตสภาพแวดล้อมของเขาพบจุดที่มืดและซ่อนตัวอยู่ที่นั่น จากการสังเกตของเขาเองในตอนนี้ และการแนะนำของนักสู้สีม่วงหนึ่ง เขารู้ว่าเป้าหมายของการจู่โจมของกบฏโครงกระดูกสีเขียวในครั้งนี้ เป็นโรงละครที่ยิ่งใหญ่คืนนี้ จะมีการแสดงในโรงละคร และสามารถรองรับผู้ชมได้หลายพันคน หากพวกเขาสร้างการโจมตีในสถานที่ที่มีฝูงชนหนาแน่นผลลัพธ์ย่อมเป็นหายนะ จุดที่ถังเหรินคุ้มกัน คือกำแพงด้านข้าง นักรบสีม่วงหนึ่งตั้งใจให้จุดที่ค่อนข้างปลอดภัยแก่เขา เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเข้าร่วมภารกิจ หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดี เขาอาจจะไม่เจอศัตรูที่จุดของเขาด้วยซ้ำ นักสู้สีขาวอยู่ในตำแหน่ง เสียงมาจากเครื่องมือสื่อสารในหูของเขา ถังเหรินยังรายงานสถานการณ์ของเขาอย่างรวดเร็วว่า นักสู้สีขาวสามอยู่ในตำแหน่ง เขาสามารถมองผ่านแผนที่อิเล็กทรอนิกส์ได้ว่า นักสู้สาขาวิญญาณยุทธการต่อสู้ของสำนักถัง ได้เข้ายึดตำแหน่งทั้งหมดในเวลาอันสั้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปคือการรออย่างอดทน ถังโอเรนไม่เคยขาดความอดทน เขานั่งลงในมุมมืด และใช้วิชากำลังภายในเฉียนเทียนอย่างเงียบๆ เขาสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงรอบข้างในขณะที่เขารออย่างเงียบๆจนถึงกลางคืน ตามข้อมูลของพวกเขา กบฏโครงกระดูกสีเขียวน่าจะเตรียมการในโรงละครไว้ล่วงหน้าแล้ว ส่วนว่าพวกเขาจะดำเนินการตามแผนของพวกเขาในท้ายที่สุดได้อย่างไร พวกเขาจะไม่รู้เลย ท้องฟ้าเริ่มมืดลง ค่ำก็ใกล้เข้ามา ในฐานะเมืองหลวงของจักรวรรดิชิงหลัว เมืองชิงหลัวเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุด เมื่อถึงเวลาพลบค่ำ ผู้คนจำนวนมากหลั่งไหลท่วมถนนที่สว่างไสว เป็นช่วงเวลาที่เมืองมีชีวิตชีวาที่สุด โรงละครชิงหลัวมีขนาดปานกลางในแต่ละวัน จะมีการแสดงละครประวัติศาสตร์เป็นการแสดงหลัก จักรวรรดิชิงหลัวมีประวัติศาสตร์อันยาวนานโดยแบ่งออกเป็นฝ่ายเก่าและฝ่ายใหม่ ประวัติศาสตร์เก่าอ้างถึงช่วงเวลาในทวีปโต้หลัว ในขณะที่ประวัติศาสตร์ใหม่เกิดขึ้น หลังจากที่พวกเขามาถึงทวีปชิงหลัว เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ